สวัสดีนะครับทุกทุกท่าน Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม รายการนะครับดูดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาต นะผ่าดาวย้ายราศีนะครับดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยการดูดวงชะตาเนี่ยเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery นะครับแล้วก็ติดตาม คำพยากรณ์ต่างๆนะครับช่องทางการติดตามเนี่ย ก็อาจารย์จะโพสต์ไว้ในบล็อกนะครับ ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับก็ติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะครับถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่อมาอาจารย์ได้หรือดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล นะครับหรือดูบ้านเลขที่ก็ได้ นะ โอเคนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะครับอิทธิพลจากดวงดาวที่จะโยกย้ายราศีในครั้งนี้ในเดือนตุลาคมหกสาม นะครับก็จะมีดาวทั้งหมดเนี่ยสี่ดวงนะครับในเดือนนี้ก็อาจจะ ย้ายน้อยนะครับเออก็จะได้เร็วหน่อยนึงนะ ก็จะมีดาวพระอังคารดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์นะครับพร้อมกับปรากฏการณ์ที่สำคัญก็คือดาวพระจันทร์เพ็ญถึงสองครั้งในหนึ่งเดือน ถือว่าดีมาก นะครับสำหรับดวงชะตาของท่านเป็นอย่างมากเลยถือว่าดีนะแล้วก็พระจันทร์ดับเดี๋ยวก็มาไล่เรียงกันนะครับดาวอังคารเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับความขยันหมั่นเพียร นะ การต่อสู้นะครับ การแข่งขันต่างๆ ดาวพุธเกี่ยวข้องกับความคิดความอ่านสติปัญญา นะการสื่อสาร ดาวอาทิตย์เกี่ยวข้องกับตำแหน่งยศศักดิ์ นะครับ ดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับความรัก แล้วก็ทรัพย์สินเงินทอง นะ ดาวอังคารเนี่ยนะครับจะโคจรพักองศาตำแหน่งเป็นจุลจักรนะครับ ก็คือถอยหลังเข้าสู่ราศีมีน นะในดวงชะตานะครับตำแหน่งเป็นจุลจักรดาวพักหมายถึงการโคจรช้ากว่าโลก นะครับนะมันจะมันก็เลยทำให้ดาวนั้นเนี่ยด้อยลงไป นะ พักในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เวลา สิบโมงห้าสิบหก นาที ดาวต่อมาก็คือดาวพระพุธ ดาวพุธเนี่ยก็พักเหมือนกัน นะครับ ก็ถอยหลังเข้าสู่ราศีกัน ตำแหน่งเป็นเกษตรแล้วก็เป็นมหาอุด นะครับ ก็ถือว่าดีนะในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้า นาที นะ ดาวทั้งสองดวงนี้นะครับ ก็คืออังคารกับพุธเนี่ย อังคารเนี่ยจะไปเกาะที่สัมมโนแห่งฤกษ์ จึงทำให้คุณเป็นคนที่รักความสงบ ไม่ค่อยชอบมีเรื่องกับใคร ชอบให้อภัย นะครับ ส่วนดาวพุธเนี่ยจะเป็นเทสตรีแห่งฤกษ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่ มักเคลื่อนไหวตลอด เดี๋ยวไปนู่นมานี่ นะครับ พบคนเยอะ มีเกณฑ์การติดต่อนะครับ ก็ถือว่าในช่วงนี้จะทำให้ทำให้คนที่เกิดในวันพุธจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองในช่วงนี้ ดาวต่อมานะครับ ก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะจะย้ายนะครับ ตำแหน่งเป็นนิจก็เป็นเทสตรีแห่งฤกษ์เหมือนกันนะ ก็จะอยู่ไม่ค่อยติดที่มีเกณฑ์การเดินทางติดต่อพบปะ นะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกสาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาที นะครับ ต่อมาคือดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์ก็เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วนะครับ คือดาวย้ายปกติก็คือการเดินเป็นปกติ แต่ถ้าดาวเสริฐเนี่ยหมายถึงทำเร็วและได้เร็ว นะครับ คือการวิ่งอย่างรวดเร็วฟับ นะก็มีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสาม เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที นะครับ ก็เข้าสู่ราศี กันนะตำแหน่งเป็นนิจนะครับ และมาถึงพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในเดือนนี้นะครับ พระจันทร์จะเพ็ญถึงสองครั้งนะ ถือว่า ให้คุณนะครับ จะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีนะครับ พระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยครั้งแรกก็คือวันที่ สอง ตุลาคม หกสาม เวลาตีสี่สิบห้านาทีนะครับ เพ็ญอยู่ที่ราศีมีน นะในดวงชะตา และพระจันทร์เพ็ญครั้งที่สองก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่นาที อยู่ที่ราศีเมษ นะครับ ตำแหน่งก็เป็นมหาจักร แล้วก็เป็นอุจจาวิราช นะครับ ดีในเรื่องโชคลาภและความสำเร็จนะครับ บุญกุศลก็จะหนุนนำพาให้คุณประสบผลความสำเร็จในช่วงนี้ด้วยเช่นกัน และพระจันทร์ก็จะดับ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกสาม เวลาตีสองสิบสี่นาที จันทร์ดับอยู่ที่ราศีตุล นะครับแต่เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะอาจมีปัญหาอุปสรรคติดขัดอะไรเกิดขึ้นก็ต้องไม่ประมาทนะในดวงชะตานะครับและปรากฏการณ์ที่สำคัญในเดือน ตุลาคมนี้นะครับต้องเตือนเหตุการณ์ต่างๆซึ่งไม่ค่อยดีนักตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับช่วงนี้ต้องระวังเหตุการณ์ต่างๆซึ่งไม่ค่อยดีนัก นะครับทั้ง สิบสอง ราศีแล้วก็ระวังเหตุเพศภัยทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเป็นการดีนะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวอังคารพักเนี่ยตำแหน่งก็เป็นจุลจักรในวันที่ เก้า ตุลาคม หกสาม เวลา สิบโมงห้าสิบหกนาทีก็ถอยหลังเข้าสู่ราศีมีนในภพพันธุนะครับคือดวงชะตาโดยภาพรวมของคุณเนี่ยนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารหรือในเรื่องของงานนะครับถ้าคุณทำงานต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยนะก็จะเป็นผลดีในดวงชะตาแต่ในเรื่องของทรัพย์สินนะครับที่ดินบ้านช่องคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหามีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นนะครับในเรื่องความรักก็อาจจะมีเรื่องอ่าทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างนะครับสติปัญญาในการดำเนินงานของคุณเนี่ยนะเป็นไปในทิศทางที่ดีและสามารถแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับในช่วงนี้นะครับจะมีโอกาสนะจะมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวหรือว่ามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในครอบครัวก็ได้นะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของความเสียหายด้วยนะอย่างที่บอกนะครับถ้าคุณมีที่ดินหรือทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่มักจะเก็บรักษาไว้ไม่ค่อยอยู่นักนะครับดาวอังคารพักแล้วนะครับก็มาต่อด้วยดาวพุธพักอีกนะดาวพุธตำแหน่งก็เป็นเกษตรและเป็นมหาอุดนะครับในวันที่ สิบ ตุลาคม หกสาม เนี่ยเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที ชาวราศีธนูนะครับในดวงชะตาดาวพุธก็อยู่ในภพกัมมะ นะ ในเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยถือว่าดีนะครับแต่คุณสามารถเอาตัวรอดได้นะในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับคนโสดก็มีโอกาสได้พบคนรักคู่ครองซึ่งเป็นคนที่มีฐานะ ที่ดีนะในดวงชะตา ดวงคุณเนี่ยจะเป็นที่ได้รับการนับถือนะครับได้รับการยกย่องจาก สังคมทั่วไปนะด้วยความรู้ความสามารถของคุณในเรื่องเกี่ยวข้องกับคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆรวมถึงในเรื่องของความรัก นะครับคู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงานส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี นะครับการงานคุณก็มั่นคงประสบผลความสำเร็จแต่ดาวพุธนั้นพักก็อาจจะมีความล่าช้าสะดุดไปบ้าง นะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะก็ถือว่ามีความมั่นคงในเรื่องงานที่คุณทำอยู่นะครับมาในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกสาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีดาวอาทิตย์นะครับย้ายตำแหน่งเป็นนิจนะเข้าสู่ราศีตุลในภพลาภะนะครับในช่วงนี้ชาวราศีธนูเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เจ้ายศเจ้าอย่าง หยิ่งในศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักพวกพ้องนะ ดาวอาทิตย์เนี่ยสู่พระเข้าสู่ภพราภะเพราะเครดิตความน่าเชื่อถือของเจ้าชะตาเนี่ยส่งผลให้ได้รับโชคลาภ หรือสิ่งที่ดีๆเข้ามา นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมั่นคงนะหรือคงทนเท่าที่ควร นะเพราะว่าโดยมาตรฐานเนี่ยก็เป็นนิดนะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนนะขยันสู้ต่อไปนะแล้วคุณก็จะประสบผลความสำเร็จในช่วงนี้เราระมัดระวังนิดนึงการตุการถูกติฉินนินทา นะครับลับหลังนะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงชาวลัคนาราศีธนูนะครับและในช่วงนี้เลขนำโชคของคุณจากอิทธิพลของดวงดาวคุณก็จะมีหนึ่งกับศูนย์ของชาวราศีธนูนะครับนะแล้วก็ต่อมาเลยนะครับในเดือนนี้ดาวย้ายน้อยนะก็อาจจะเร็วนิดนึงนะครับในดวงชะตาเนี่ยดาวพระศุกร์นะก็เดินหน้าเสิร์ฟนะครับอย่างรวดเร็วในตำแหน่งเป็นนิจในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาบ่ายโมงห้าสิบเจ็ดนาทีดาวศุกร์นั้นเนี่ยก็เป็นดาวเจริญภพอาลีนะครับแล้วก็เป็นดาวเจริญภพลาภะ นะในเรื่องของโชคลาภต่างๆนะครับคือในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะให้ระวังนะครับเพราะเป็นอริกรรมะเนี่ยนะอาจจะมีความผิดพลาดนะครับทำให้ก่อเกิดความเดือดร้อนนะและเสียหายในเรื่องของการงานได้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในดวงชะตาของคุณนะครับในเรื่องของอำนาจชื่อเสียงนะครับแล้วก็หลักทรัพย์ก็อาจจะมีอุปสรรคด้วยเช่นกันนะอาชีพการงานในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเต็มที่นักนะครับแต่คุณก็เป็นคนที่มีความรักงานในช่วงนี้คุณก็จะทำงานเต็มที่เลยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะของชาวลัคนาราศีธนูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอริกรรมะอุปสรรคปัญหานั้นเนี่ยเป็นงานของเจ้าชะตาถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ทำไปเลยแก้ไขแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นในระดับหนึ่ง นะครับแล้วมันก็จะทำให้เกิดโชคลาภด้วย ผลประโยชน์ต่างๆนะครับเพราะว่าดาวโชคลาภวิ่งเข้าหางานของคุณนะเพราะฉะนั้นคุณทำให้เต็มที่ไปเลยนะครับก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะ ในเรื่องของนะครับการงานก็บอกไปแล้วนะการเงินนะครับดวงชะตาคุณเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาอยู่นะแต่รายได้ของคุณเนี่ยอาจจะมาช้านิดนึง นะครับเพราะดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่เนี่ยเดินทางช้าไม่เหมือนกับดาวอาทิตย์นะครับเออแต่ถ้าเวลาคุณได้เงินเนี่ยมันก็จะอยู่นาน เอออันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูในเดือนนี้มีโอกาสได้เงิน นะครับแต่พอช่วงกลางเดือนไปแล้วคุณต้องวางแผนในเรื่องการเงินให้ดีนะครับไม่ว่าคุณจะทำในสิ่งใดก็แล้วแต่ก็ต้องวางแผนให้รัดกุม นะครับอันนี้มาดูถึงในเรื่องของการโคจรของดวงดาวนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยนะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับคุณจะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในเรื่องของการงาน นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆมากมาย พอวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมเป็นต้นไปช่วงนี้คุณอาจจะชีพจรลงเท้า นะครับมีเกณฑ์การพบปะคนเยอะ นะครับมากหน้าหลายตาในเรื่องของการงานของคุณ นะแล้วก็มีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารด้วยนะครับแล้วก็จะมีสัญญาข้อตกลง อะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นด้วยนะถ้าคุณติดต่อในเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยนะ ที่จริงก็ไม่ได้มีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรบ้างมากมาย นะครับถ้าคุณมีประกันไว้อยู่เนี่ยก็โอเคดีไม่ได้มีปัญหาใดๆ นะครับในช่วงหนึ่งถึงยี่สิบสองตุลาเนี่ยมันยังดีอยู่ นะครับคุณก็พอที่จะมีรายได้เข้ามาแต่พอวันที่ยี่สิบสามเป็นต้นไปนะครับก็ให้คุณวางแผนในเรื่องของการเงินให้รอบคอบนิดนึง นะครับเออแล้วก็นอกนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็มาย้ำอีกทีอีกทีหนึ่งนะครับนะสิ่งที่คุณต้องระวังในเดือนตุลาคมก็คือในวันที่สิบหกตุลาถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมช่วงนี้ต้องระวังเหตุการณ์ต่างๆซึ่งไม่ค่อยดีนักนะครับแล้วก็ระวังเหตุเพศภัยทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยคุณต้องใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท นะครับคือมันเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งผลของกรรมหรืออุปสรรคอะไรที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดในช่วงนี้ ในดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมไว้เป็นมงคลในดวงชะตาพอพ้นจากยี่สิบสี่ตุลาคมไปแล้วนะครับให้คุณเบาเบาใจได้เลย นะก็จะไม่มีปัญหาอะไรมากมายนักนะครับโอเคมาถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในเดือนนี้ก็จะมีพระจันทร์เพ็ญถึงสองครั้งเพราะฉะนั้นส่งผลให้กับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นพระจันทร์จะเพ็ญในครั้งแรกก็คือในวันที่สองตุลาคมหกสามเวลาตีสี่สิบห้านาทีนะครับก็เพ็ญอยู่ที่ในภพพันธุราศีมีนนะครับดีในเรื่องของบ้านช่องครอบครัวทรัพย์สิน นะในเรื่องของ ยานพาหนะต่างๆก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตานะครับและพระจันทร์จะเพ็ญในครั้งที่สองคือในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหกสามเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่นาทีอยู่ในภพปุตตะ เพราะฉะนั้นดีในเรื่องของบุตรบริวารการ พนันต่างๆหรือสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น ไม่จะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ความคิดหรือโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะของชาวราศีธนูนะครับ ต่อมาพระจันทร์จะดับ พระจันทร์จะดับในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมหกสามเวลาตีสองสิบสี่นาที ดับอยู่ในภพลาภะช่วงนั้นโชคลาภของคุณก็อาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคบ้าง นะครับเออเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของ อ่า ลาภและผลประโยชน์ต่างๆนะหรือข้อตกลงในเรื่องที่คุณมีสัญญาอะไรไว้นะก็ดูเอกสารให้ดีนิดนึงนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะครับเลขนำโชคเลขโชคลาภของชาวราศีธนูเบื้องต้นในเดือนตุลาคมนี้ของคุณก็จะมีเลขหกหนึ่งและสองห้านะครับหกหนึ่งและสองห้านะโอเคก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนนะครับผ่านพ้นช่วงอุปสรรคหรือข้อภัยในช่วงยี่สิบเท่าไหร่นะ ในช่วงสิบหกนะสิบหกถึงยี่สิบสี่ไปแล้วคุณก็จะดีขึ้นนะอุปสรรคปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับก็ขอทุกคนโชคดีนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ